สวัสดีค่ะ ในวันนี้หญิงขอพาทุกท่านไปพบกับเหตุการณ์ของวิสัญญีแพทย์ผู้เปี่ยมไปด้วยความรัก ที่ตัดสินใจพาภรรยาออกทริปโรแมนติกท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อการเดินทางครั้งนี้กลับนำไปสู่เหตุการณ์สะเทือนขวัญที่ไม่มีวันลืม แล้วเรามาร่วมค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในคดีนี้ไปด้วยกันกับ หลุมพรางใจ ใต้รอยยิ้ม ก่อนจะไปรับชมและรับฟังเรื่องเล่าของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสรรพเรื่องเล่าตอนใหม่ๆ ที่เราจะหยิบมานำเสนอในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ โดยเรื่องราวในวันนี้ หญิงขอพาทุกท่านเดินทางสู่หมู่เกาะอันงดงาม ที่ทอดยาวกว่า 2,400 กิโลเมตรในมหาสมุทรแปซิฟิก ดินแดนที่ไม่ต้องเอ่ยคำบรรยายมากมายเพราะเพียงแค่เอ่ยชื่อ ทุกคนก็ต้องนึกถึงหาดทรายสีทอง ท้องทะเลสีฟ้าคราม และภูเขาไฟที่ยิ่งใหญ่ตระการตา ที่นี่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของผู้คน และกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้พื้นเมืองอย่างพูเมเรีย ที่ถูกนำมาร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอสวมต้อนรับผู้มาเยือน และสถานที่ที่หญิงกำลังกล่าวถึงนี้ ก็คือเกาะ Hawaii ประเทศสหรัฐอเมริกา Gerhardt Konig วัย 46 ปีอาศัยอยู่ที่ Hawaii กับอาริเอลภรรยาวัย 36 ปีของเขา ทั้งคู่แต่งงานกันในปี 2018 ที่รัฐเพนซิลเวเนีย ก่อนที่ในปี 2020 ทั้งสองจะตัดสินใจย้ายไปปักหลักบนเกาะเมาอี พร้อมกับซื้อบ้านหลังงามในราคา 1.5 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 45.6 ล้านบาทไทยในช่วงเวลานั้น สำหรับเมาอี คือเกาะที่ใหญ่เป็นลำดับ2จาก 8 เกาะหลักของ Hawaii แม้จะมีประชากรประมาณ 168,000 คน แต่ก็เป็นเกาะที่มีประชากรมากเป็นอันดับ 3 และขึ้นชื่อเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่สำคัญมาก เนื่องจากในปี 2022 เพียงปีเดียว เมาอีก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวถึง 3 ล้านคน และมากกว่า 40% ของรายได้ทั้งหมดของเกาะนี้ ก็มาจากอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโดยตรง และนอกจากนี้ เมาอีก็เคยได้รับรางวัลเกาะที่ดีที่สุดในโลกมาแล้ว เราก็คงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเกอร์ฮาร์ดกับอาริเอลถึงเลือกมาเริ่มต้นชีวิตคู่ของพวกเขาที่นี่ เกอร์ฮาร์ดเป็นวิสัญญีแพทย์ที่มีชื่อเสียงและมากฝีมือ ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่เมาอี เขาก็เคยทำงานเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านวิสัญญีวิทยา และชีววิศวกรรมที่มหาวิทยาลัยพิตสเบิร์ก และเขาก็ยังเคยควบตำแหน่งวิสัญญีแพทย์ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสตรีอีกด้วย ต่อมาพอเกอร์ฮาร์ดย้ายมาอยู่ที่มาอูอี เขาก็ได้เข้าทำงานร่วมกับกลุ่มวิสัญญีแพทย์ในพื้นที่ ซึ่งต่อมามาอูอีเฮลก็ได้ว่าจ้างเขาผ่านหน่วยงานนี้ จึงทำให้เกอร์ฮาร์ดมีโอกาสได้ทำงานในสถานพยาบาลชั้นนำหลายแห่งทั่วเกาะ นอกจากนี้เพื่อนร่วมงานของเขาก็ยังพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าเขานั้นเป็นคนอัธยาศัยดี เพียงแค่เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดเท่านั้นเอง ส่วนทางด้านของอาริเอลภรรยาของเกอร์ฮาร์ดเองก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน เธอเป็นคนเก่งและมีความสามารถสูง จบปริญญาตรีด้านวิศวกรรมนิวเคลียร์จากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย และยังเคยคว้าปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยพิตสเบิร์กมาครองได้อีกด้วย ปัจจุบันเธอทำงานเป็นผู้จัดการโครงการที่บริษัท Terra Power ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านการออกแบบ และการพัฒนาเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ อย่างไรก็ตาม เพื่อนบ้านคนหนึ่งในพิตสเบิร์กที่เคยใกล้ชิดกับทั้งสอง ก็ได้เล่าว่าเกอร์ฮาร์ดและภรรยาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีมาก เป็นมิตร แล้วก็รู้สึกเสียดายที่ทั้งคู่ย้ายออกไป แต่เกอร์ฮาร์ดก็เคยบอกกับเขาไว้ว่า สาเหตุที่ย้ายไป Hawaii นั้น ก็เพื่อทำตามความฝันในอาชีพการงานของเขา ทว่าชีวิตรักของเกอร์ฮาร์ดก็ไม่ได้เริ่มต้นที่อาริเอล เพราะก่อนหน้านั้น เขาเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วกับผู้หญิงอีกคน ซึ่งเธอนั้นก็มีชื่อว่าเจสสิก้า พาเทรา เจสสิก้าอดีตภรรยาของเกอร์ฮาร์ด เธอเป็นนักเขียนคอลัมน์ให้กับ Pittsburgh City Paper ซึ่งหลายคนมองว่างานเขียนของเธอมีความเป็นตัวตนสูง และสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกได้ดี นอกจากนี้เธอก็ยังมีส่วนร่วมในการจัดพอดแคสต์อีกด้วย ในคอลัมน์หนึ่งของเธอ เจสสิก้าเคยเขียนเล่าเรื่องราวความรักของเธอกับเกอร์ฮาร์ดว่า พวกเขานั้นรู้จักกันตั้งแต่อายุ 17 ปีและตกหลุมรักกัน เจสสิก้าเผยว่า 2-3 ปีแรกที่คบกัน เธอถึงกับต้องคอยเตือนตัวเองให้หายใจทุกครั้งที่เขาเดินเข้ามาในห้อง เธอบรรยายความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเกอร์ฮาร์ดว่าเป็นความรักที่ลึกซึ้งกินใจ ทั้งคู่แต่งงานกันตอนอายุ 20 ปี และมีลูกด้วยกัน1คน พวกเขาใช้ชีวิตคู่มายาวนานถึง 15 ปี ก่อนที่จะตัดสินใจหย่าขาดจากกันในที่สุด นอกจากนี้คลีแรน ลูกชายของเจสสิก้ากับเกอร์ฮาร์ดก็เคยเขียนเรียงความชิ้นหนึ่งที่เผยแพร่บนโลกออนไลน์ ซึ่งเป็นมุมมองที่เหมือนพูดกับตัวเองในอดีต สะท้อนถึงวัยเด็กที่ยากลำบากของเขา โดยบทความนั้นก็มีข้อความตอนหนึ่งที่เขาเขียนไว้ว่า คุณจำเรื่องในวัยเด็กได้ไม่มากนัก ยกเว้นเช้าวันคริสต์มาสวันนั้น ที่พี่ชายเดินเข้ามาในห้อง แล้วก็ต้องซ่อนตัวอยู่ภายใต้ผ้าห่มนานเป็นชั่วโมง เพื่อรอให้พ่อแม่หยุดทะเลาะกัน และในปีถัดมาพวกเขาก็หย่ากัน และคีแรนก็ยังพูดถึงอาริเอลแม่เลี้ยงคนใหม่ของเขา ว่าเธอเรียกคุณด้วยชื่อที่คุณอยากให้เรียก และคีแรนก็ยังกล่าวในบทความนี้อีกว่า ช่วงหนึ่งของเขากับพ่อไม่ได้ติดต่อกันเลย แต่เมื่อกลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง พ่อของเขาก็ดูสงบลง และไม่ตะโกนโวยวายเหมือนตอนที่เขายังเป็นเด็ก และในปี 2017 ทั้งเกอร์ฮาร์ดและคีแรนก็ได้ปรากฏตัวร่วมกันในภาพถ่ายหนึ่ง ซึ่งถ่ายคู่กับเอมี่รี โดยเกอร์ฮาร์ดได้โพสต์รูปนี้ลงโซเชียลมีเดียพร้อมกับแคปชั่นว่า ช่างเป็นค่ำคืนที่น่าทึ่งกับลูกชายของผมจริงๆ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากำลังจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม จากข้อมูลในบัญชีเวนโมสาธารณะของเกอร์ฮาร์ดก็จะเห็นว่าเขานั้นมักใช้เวลาสังสรรค์กับเพื่อนๆอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งบางครั้งเพื่อนก็โอนเงินมาให้เขาเพื่อซื้อวิสกี้ และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลเชิงลบเกี่ยวกับเกอร์ฮาร์ดหรือว่าอาริเอลเลย ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดีราวกับคู่รักในฝัน แต่แน่นอนว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าเรื่องราวจะพลิกผัน เมื่อจู่ๆก็มีข่าวออกมาว่าเกอร์ฮาร์ดถูกจับกุม ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น เมื่อเกอร์ฮาร์ดและอาริเอลตัดสินใจไปเที่ยวเกาะโออาฮูเพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดของอาริเอล และวางแผนว่าจะไปเดินป่าที่จุดชมวิวปาลี ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ทัศนียภาพแบบพาโนรามางดงามตระการตา และมองเห็นแนวชายฝั่งวินเวิร์ดได้ทั้งหมด แต่ทว่าในวันที่ 24 มีนาคม ปี 2025 เวลาประมาณ 10:30 น.เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมีหลายคนได้โทรแจ้ง 911 เพื่อรายงานว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงที่ใช้เส้นทางเดินป่า และเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาก็พบอาริเอลอยู่ในสภาพบาดเจ็บ และมีผู้หญิงสองคนกำลังช่วยพาเธอลงมาจากเส้นทางเดินป่า โดยพยานคนหนึ่งก็ได้เล่าถึงวินาทีระทึกว่า ฉันเห็นผู้หญิง3คนเดินลงมาจากทางด้านบน ตอนแรกคิดว่าอาจมีใครลื่นล้ม หรือว่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่พอสังเกตดูดีๆ หนึ่งในนั้นดูอาการหนักมาก แล้วก็เริ่มได้ยินคนพูดกันว่าเธอถูกทำร้าย มีคนใช้ของแข็งตีที่ศีรษะ ในเวลาต่อมาอาริเอลก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แพทย์ระบุว่าเธออยู่ในอาการวิกฤต มีบาดแผลได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะและใบหน้า ส่วนเกอร์ฮาร์ดมีพยานพบเห็นว่าเขานั้นวิ่งหนีออกจากจุดเกิดเหตุ หลังจากที่อาการของอาริเอลทรงตัว และสามารถให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ได้ เธอก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่สอบสวนฟังว่า สามีของเธอพยายามจะผลักเธอตกหน้าผาที่มีความสูงกว่า 1,000 ฟุต เพียงเพราะเธอปฏิเสธที่จะถ่ายรูปคู่กับเขา อาริเอลเธอเล่าด้วยความหวาดกลัว ว่าเกอร์ฮาร์ดสามีของเธอได้ใช้กำปั้นและก้อนหินตีเข้าไปที่ศีรษะของเธอหลายครั้งอย่างบ้าคลั่ง ซ้ำยังฉีดของเหลวที่ไม่ทราบชนิดจากเข็มฉีดยา2เข็มเข้าไปในร่างกายของเธอ และเขาก็เกือบจะผลักเธอตกลงไปจากหน้าผาอันสูงชัน แต่เคราะห์ดีที่ถูกหยุดไว้ได้ทันเวลา ตามรายงานของกรมตำรวจโฮโนลูลู ระบุว่าหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปได้ประมาณ 6 ชั่วโมง และมีการไล่ล่าช่วงสั้นๆ ในที่สุดตำรวจก็สามารถจับกุมตัวเกอร์ฮาร์ดไว้ได้ ต่อมาอาริเอลก็ได้ยื่นคำร้องขอคำสั่งห้ามใกล้ชิดต่อศาลจากสามีของเธอ โดยรายละเอียดที่เธอระบุไว้ในคำร้องนั้น ก็เผยให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ตึงเครียด สามีของเธอกลายเป็นคนขี้หึงอย่างรุนแรง และพยายามควบคุมชีวิตของเธอในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร อีเมล ข้อความ หรือแม้แต่การติดต่อกับผู้อื่น ก็ล้วนถูกตรวจสอบทั้งหมด ดังนั้นทริปฉลองวันเกิดที่ควรจะเป็นการพักผ่อนแสนพิเศษในวันหยุด จึงกลายเป็นเหมือนความหวังสุดท้าย ที่เธอคิดว่าอาจช่วยฟื้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้อีกครั้ง แต่จุดชมวิวที่เกอร์ฮาร์ดพาเธอไปนั้น กลับอยู่บนหน้าผาสูงกว่า 1,200 ฟุต มันมีทางเดินที่แคบมาก แถมยังมีหน้าผาชันทั้งสองด้าน ในตอนนั้นเธอเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย จึงบอกสามีว่าไม่อยากเดินไปต่ออีกแล้ว เธอบอกว่าสามียังคงยืนกราน และอยากถ่ายภาพเซลฟี่ตรงขอบหน้าผาให้ได้ ซึ่งเธอรู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก และปฏิเสธที่จะทำตาม จังหวะนั้นเธอพยายามจะถอยห่างออกจากขอบหน้าผา แต่สามีกลับพุ่งเข้ามาหา และพยายามผลักเธอ เธอบอกว่าเกอร์ฮาร์ดตะโกนใส่เธอด้วยถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความโกรธประมาณว่า กลับมานี่เดี๋ยวนี้ ฉันเอือมระอากับเธอเต็มทนแล้ว จากนั้นเขาก็ยังคงพยายามจะผลักเธอลงไปจากหน้าผาต่อ ในตอนแรกเธอคิดว่าเขาคงแค่ล้อเล่น เรื่องนี้ไม่มีทางเป็นจริงได้ แต่พอผ่านไปไม่กี่วินาที เธอก็เริ่มรู้ตัวทันทีว่าเขานั้นเอาจริง และตั้งใจจะทำให้เธอตกไปที่หน้าผาให้ได้ แล้วจากนั้นเกอร์ฮาร์ดก็ขว้างโทรศัพท์มือถือของเธอไปไกลจากจุดที่พวกเขายืนอยู่ และในจังหวะนั้นเอง เขาก็ปีนขึ้นคร่อมตัวเธอไว้ เธอบอกว่าในตอนนั้นเธอพยายามร้องขอชีวิต แล้วก็บอกกับเขาว่าได้โปรดคิดถึงลูกๆของพวกเราบ้าง แต่ทันใดนั้นเอง เกอร์ฮาร์ดกลับหยิบเข็มฉีดยาออกมาจากกระเป๋า และพยายามจะฉีดมันใส่เข้าไปในตัวของเธอ เธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าในเข็มนั้นมันคืออะไร แต่ด้วยความที่เขาเป็นวิสัญญีแพทย์ และสามารถเข้าถึงยาได้หลายประเภท เธอจึงกลัวว่าสิ่งที่อยู่ในเข็มนั้นอาจจะเป็นสารที่อันตรายถึงชีวิต แต่ทว่าเหตุการณ์ยังไม่จบแค่นั้น เธอยังบอกอีกว่าสามีของเธอได้คว้าก้อนหินขนาดใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ทุบลงที่ศีรษะของเธออย่างแรง จากนั้นก็จับผมของเธอแล้วก็กระแทกใบหน้าของเธอลงกับพื้น และจังหวะนั้นบังเอิญมีนักท่องเที่ยวหญิงสองคนเดินมาเห็นเหตุการณ์พอดี พวกเธอจึงตะโกนออกมาว่าพวกเราได้โทรแจ้ง 911 แล้ว ตำรวจกำลังมา เมื่อได้ยินแบบนั้น เกอร์ฮาร์ดจึงรีบลุกขึ้น แล้วก็วิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุทันที ขณะที่อาริเอลร้องขอความช่วยเหลือด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หญิงทั้งสองที่เห็นเหตุการณ์จึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที และหลังจากนั้นก็มีการระดมกำลังค้นหาตัวเขาหลายชั่วโมง จนในที่สุดตำรวจก็สามารถจับกุมตัวเกอร์ฮาร์ดได้ในช่วงเย็นของวันเดียวกัน อย่างไรก็ตาม มีรายงานว่าหลังจากเกิดเหตุไม่นาน เกอร์ฮาร์ดก็ได้โทรหาลูกชายคนโตผ่าน FaceTime ขณะที่ตัวเขาเปื้อนไปด้วยของเหลวสีแดงเต็มตัว ก่อนจะบอกลูกชายว่าเขาพยายามจะฆ่าอาริเอล แต่เธอนั้นรอดไปได้ หลังข่าวการจับกุมของเขาแพร่ออกไป ก็มีผู้คนที่เคยทำงานร่วมกับเกอร์ฮาร์ดออกมาแสดงความเห็นผ่านบล็อกและเว็บบอร์ดออนไลน์ โดยโพสต์แรกมีคนเขียนไว้ว่า สามีของฉันเคยเป็นผู้ช่วยของเขาที่แม็กกี้ จนกระทั่งเขาเกษียณแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ Hawaii ประสบการณ์ของเขาไม่ค่อยดีนัก เขาอธิบายว่าเกอร์ฮาร์ดเป็นคนเจ้าอารมณ์ ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ดุด่าผู้ฝึกงานแรงเกินไป สามีของฉันไม่เคยคิดว่าเขาจะถึงขั้นทำแบบนี้ แต่พอได้ยินข่าว เขาก็พูดกับฉันว่าผมไม่ค่อยแปลกใจนะ สามีของฉันบอกว่าเกอร์ฮาร์ดเคยพูดอะไรแปลกๆกับเพื่อนร่วมงานประมาณว่า คุณก็รู้ว่าผู้หญิงเป็นยังไง หรืออะไรทำนองนั้น แต่นั่นก็เป็นสิ่งเดียวที่พอจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์นี้ได้ และอีกคนหนึ่งก็ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ลักษณะคล้ายกัน โดยเขียนว่าเขาก็เคยทำงานร่วมกับเกอร์ฮาร์ดประมาณ1ปีก่อนที่เขาจะลาออก เกอร์ฮาร์ดให้ความรู้สึกน่าขนลุกตลอดเวลา ความรู้สึกที่ได้ไม่ใช่ลักษณะของคนที่จะทำร้ายภรรยา แต่กลับคล้ายกับเป็นพวกที่เป็นนักล่าทางเพศ เรื่องนี้รู้สึกเหลือเชื่อมากสำหรับฉันที่มันเกิดขึ้น แต่พอได้คุยกับคนอื่นที่เคยทำงานร่วมกับเขา ก็มีหลายคนบอกว่าพวกเขาไม่แปลกใจเลย ซึ่งสำหรับฉันแล้ว มันก็ยิ่งดูแปลกเข้าไปใหญ่ อย่างไรก็ตาม คดีนี้ถูกกำหนดให้เริ่มต้นไต่สวนในวันที่ 9 มิถุนายน ปี 2025 ที่ผ่านมา และจนถึงขณะนี้ ก็ยังไม่มีรายงานว่าคดีได้เดินทางไปถึงขั้นตอนของคำพิพากษา เกอร์ฮาร์ดยังคงให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด โดยทนายความฝ่ายจำเลย ก็ได้เน้นย้ำว่าเขานั้นไม่มีประวัติอาชญากรรมมาก่อน และจะขอต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ หลังจากที่ทางช่องของเราได้นำเนื้อหาทั้งหมดมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้ ในมุมมองของหญิงเอง คำถามที่ว่าเกอร์ฮาร์ดแค่ขาดสติชั่ววูบหรือว่าวางแผนล่วงหน้านั้น ก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก มันอาจจะง่ายที่จะสรุปว่าเป็นการวางแผน เพราะเขาก็เตรียมเข็มฉีดยามาด้วย ซึ่งก็บ่งบอกถึงการไตร่ตรองไว้ล่วงหน้า แต่ในอีกมุมหนึ่ง เหตุการณ์ทั้งหมดก็ดูเหมือนจะสะเพร่าและเต็มไปด้วยอารมณ์ จนดูไม่น่าใช่การวางแผนอย่างรอบคอบเหมือนคดีที่มีเจตนาชัดเจน อย่างไรก็ตาม การที่เราจะตัดสินว่าเขาสติแตก หรือว่าวางแผนไว้ ก็อาจจะยังเร็วเกินไป หากไม่มีข้อมูลทางจิตเวชหรือว่าหลักฐานอื่นๆที่ชัดเจน เพราะพฤติกรรมมนุษย์นั้นซับซ้อน และมักจะเป็นผลรวมมาจากหลายปัจจัยที่ทับถมกันเรื่อยมา สุดท้ายนี้หญิงขอฝากไว้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การควบคุมแต่คือการเคารพรับฟังกันและยืนอยู่ข้างกันในวันที่ต่างคนต่างยังเลือกที่จะรัก หากความสัมพันธ์ใดเต็มไปด้วยความหวาดกลัวหรือว่าความไม่ไว้ใจนั่นมันไม่ใช่ความรักแต่มันคือสัญญาณเตือนว่าเราควรเดินออกมาให้เร็วที่สุดก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับคดีนี้คิดว่าเขาแค่สติแตกจริงๆหรือว่าเขาเป็นคนที่นิสัยไม่ดีมาตั้งแต่แรกก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ใต้คลิปได้เลยค่ะและถ้าหากมีข้อมูลส่วนใดที่หญิงนำเสนอผิดพลาดหรือว่าตกหล่นไปต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิป อย่าลืมดูแลตัวเองและคนรอบข้างให้ดีและพบกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ